ก็สวัสดีค่ะเอนะคะ ก็เขาบอกว่านะคะอยากได้สิ่งใดในปัตภีนะคะ จงใช้ความเพียรและความดีแลกมานะคะ สวัสดีค่ะเอพิยาครับสุรินะคะ ก็ ไม่มีเอนะคะ ไม่มีเขาเหล่านี้นะคะ ก็ไม่มีเอในวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณโค้ชผู้สอนงานนะคะพี่โต้นะคะพี่จาชีววัฒน์นะคะ แล้วก็โค้ชโกกินะคะ ขอเสียงตบมือ888ให้กับโค้ชเอทั้ง3ท่านด้วยนะคะ ก็สำหรับตัวเองนะคะ ก็อาจจะมาแชร์เนาะเนื้องานที่ผ่านมาที่เราสามารถนะคะเปลี่ยน user นะคะ เปลี่ยน user จาก Reborn นะคะ ให้เข้าสู่ธุรกิจได้ยังไงบ้างนะคะ อาจจะเป็นหนึ่งโมเดลของลูกค้าเอนะคะ ก็คือเอทำ step ง่ายๆเลยนะคะ ที่พี่ทัศน์บอกเลยก็คือ Fit Show Flow นะคะ ก็ก่อนอื่นเลยนะคะ พอเรามีลูกค้าหนึ่งคนนะคะ เขาเริ่มสนใจอยากเข้ามาทานผลิตภัณฑ์ Reborn นะคะ เอเริ่มตั้งแต่วันแรกเลยก็คือ ส่วนลูกค้าคนนี้นะคะ เอก็จะทำให้เขานะคะ ส่ง before after เอมาทุกวันเลยนะคะ เริ่มตั้งแต่จะเห็นได้ว่าเขาเริ่มทานวันที่ 27 เดือน 3 นะคะ เราก็จะให้เขาถ่ายมาทุกมุมเลย จริงๆแล้วค่ะน้องจอยจะถ่ายหน้าข้างหลัง นั่งมีพุงมีเหนียง หรือเอ๊ก็บอกว่าอัดเป็นวิดีโอไว้ได้ เพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่าวันนี้เราจะเข้ามาสร้างธุรกิจกับรีบอนไหมนะคะ แต่ว่ารูปภาพเหล่านี้ค่ะจะสามารถสร้างมูลค่าให้กับน้องเขาได้มหาศาลเลยนะคะ แล้วก็พูดประมาณนี้ น้องก็เลยโอเค งั้นเดี๋ยวน้องจะเก็บ before ไว้ให้ทุกวันนะคะ พอดีจังหวะนั้นนะคะ ช่วงกักตัวที่บ้านพอดี น้องก็เลยทำ 7 day challenge กับน้องนะคะกักตัวยังไงไม่ให้กักไขมัน
มีแชร์สไลด์หน้าจอไหมฮะพอดีภาพไม่เลื่อนครับ
ค่ะ
นี่มีแชร์สไลด์ต่อไปไหมฮะภาพไม่เลื่อนครับ
เป็นภาพไหนคะตอนนี้
เป็นภาพโปรไฟล์ฮะ
อ้าว โทษทีนะคะ เนาะ โอเค
โอเคครับ
นะคะก็โอเคค่ะ
เลื่อนแล้วเลื่อนแล้ว
ขอเลย ก็จะเป็นน้องคนนี้นะคะ ที่พูดถึงก็คือน้องจอยนะคะ ก็จะได้ทำกระบวนการคือให้น้องนะคะ ถ่ายรูป before after ทุกวันเลย แล้วน้องก็ คือเป๊ะมากๆ คือเขาเป็นคนหนึ่งที่อยากดูแลรูปร่างอยู่แล้วนะคะ สายออกกำลังกายแต่ว่าไม่ได้รูปร่างที่พอใจสักทีนะคะ พอหยุดออกกำลังกายมันก็กลับมาบวม โอเค น้องก็เลยตัดสินใจเข้ามาทานรีบอนกับเรานะคะ แล้วก็เลยงั้นถ้าอยากรู้ว่ารีบอนจริงหรือไม่จริงนะพอน้องก็พูดเลยว่า day 7มันจะมีร่องมาสักนิดจริงๆหรออะไรเงี้ย คือน้องก็กินแบบที่อยากพิสูจน์ว่ามันจริงหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเขาอ่ะเป็นสายออกกำลังกายอยู่แล้ว ตัวเล็กอยู่แล้วนะคะ แล้วทีนี้โอเค น้องก็ด้วยความอยากพิสูจน์ด้วย แล้วก็เอ๊ก็ใส่ไปด้วยว่า why ถ้าวันนี้เราเก็บภาพเหล่านี้แล้วทำ before after นะ เอนะจะพาเขาค่ะสร้างเงินจากตัวนี้ได้ต่อเดือนเลย 3-5 หมื่นต่อเดือน น้องก็โอเค น้องก็สนใจเรื่องนี้ด้วยนะคะ ก็เลยทำนะคะ day 1 day 2 นะคะ จนสามารถมี day 7 นะคะ ก็เป็นรูปขวาสุดนะคะ ที่น้องมี น้องก็แบบงงมากล่องมาแล้วมาได้ยังไงนะคะ เนาะแล้วก็ ใส่การเชียร์ของเราเข้าไปด้วยนะคะ ล่องมาบักคักอะไรอย่างนี้นะคะ ก็รูป แล้วทีเนี้ยน้องก็ทำ 7 day challenge ต่อทำจาก 7 วันแรกต่อไป 7 วันเป็นวันที่ 14 นะคะพอมีผลลัพธ์นะคะพอมีผลลัพธ์นะคะเราก็เริ่มชวนน้องเขาโอเคหุ่นแบบชัดเจนมากเลยเราส่ง before after ทุกวันมาซึ่งน้องเขาอะค่ะส่งในกลุ่มแชทที่เราดูแลกันอยู่แล้วนะคะเอก็จะไปรื้อตั้งแต่รูปวันแรกนะคะมาเทียบกับรูป น้องเขาจะส่ง good morning มาเป็นหุ่นตัวเองทุกเช้าทุกเช้าเลยนะคะก็ได้หุ่นประมาณนี้นะคะมาเพื่อนๆว่าแบบนี้แชทแตกไหมคะเอ๊ก็เลยโอเคงั้นทำรูป before after นะแล้วก็ช่วยเขาคิดคอนเทนต์ในการโพสต์นะคะโพสต์ขายแบบไม่ขายเนาะเพราะว่าคือน้องไม่ค่อยโพสต์เฟซเลยน้องเป็นแม่ค้าขายเสื้อผ้าอยู่แล้วแต่น้องไม่ค่อยโพสต์เฟซเลยส่วนใหญ่จะมีแต่แชร์นู่นนี่นั่นมานะคะก่อนที่เราจะโพสต์นะคะเราก็ไปไล่ดูหน้าเฟซน้อง เนาะว่าควรจะโพสต์ยังไงดีแล้วก็วางแผนให้การบ้านน้องนะคะแล้วก็พอมีรูป before after ครบ15วันก็เลยให้น้องปล่อยโพสต์นี้ไปนะคะก็ น้องก็มีผลลัพธ์ประมาณนี้นะก็เรียกได้ว่านะคะหลังจากวันนั้นนะคะที่ปล่อยโพสต์ไปแชทน้องก็แตกแบบที่กระต่ายพูดเลยว่าคุยแทบไม่ทันนะคะก่อนที่เราจะเริ่มแบบมาสแกนรายชื่อช่วยน้องนะคะเอ๊ก็ บอกไปเลยว่าการโปรเทคนิคการโปรโมทโค้ดโปรโมทยังไงบ้างนะคะถ้ามีคนมาถามว่าเราว่าเฮ้ยหุ่นดีจังผอมจังไปทำอะไรมานะคะแล้วก็ให้ช่วยน้องตอบคำถามโดยง่ายเอ๊จะบอกน้องเลยว่าไม่ใช่ปิดการขายนะคะ เราจะไม่ปิดการขายแล้วเราจะไม่บอกราคาด้วยนะคะเอ๊ก็ให้ step ไปคือก่อนหน้านั้นนะคะก่อนที่จะโพสต์คือเราได้โทรคุยกันอยู่แล้วว่าพูดประมาณไหนนะคะแล้วก็ ส่วนใหญ่ก็คือจะถาม inner น้องถาม why I join น้องนะคะช่วยน้องปรับแต่ง why I join ส่วนตัวด้วยเนาะก็ให้น้องพิมพ์ประมาณว่าก่อนที่น้องจะเข้ามาสู่โปรแกรม Reborn นะคะน้องทำอะไรมาบ้างแล้วพอน้องมาเจอน้องกินแล้วหุ่นน้องได้แบบผลลัพธ์แบบที่น้องโพสต์นะคะก็คือส่วนใหญ่ให้น้องแชร์ความประทับใจแชร์ inner มากกว่านะคะแล้วน้องก็โปรโมทว่าเนี่ยมีพี่คนนึงนะคะที่ดูแลเราดีมากๆเลยจนเป็นผลลัพธ์ พอน้องโปรโมทนะคะ คือเอน่ะจะยังไม่ให้น้องตอบคำถามนะ เอจะให้น้องแคปจอมาเลยนะคะว่าใครเป็นยังไงบ้างแต่ละคนดูดีไหมแต่ละคนเป็นยังไงเพราะคนใหม่เขาไม่รู้หรอกว่าคนไหนดูดีคนดูไม่ดีนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ มัน มีแบบ แชทรัวมากนะคะเอก็จะวงค่อยวงว่าคนนี้คุยหรือยังเป็นยังไงบ้างชื่ออะไรทำอะไรที่ไหน การเงินเป็นยังไงนี่สำคัญมากเลยนะคะเพราะว่าอย่างที่เรารู้นะคะก็คือถ้าเราทำ perfect score นะคะการเงินก็อยู่ในนั้นด้วยนะคะถ้าโอเคเขาให้การเงินเต็มนะคะเอ๊ก็จะว่างั้นชวนคนนี้ก่อนทักคนนี้เลยตอบคำถามคนนี้แบบนี้นะคะอะไรอย่างนี้นะคะก็จะค่อนข้างที่แบบทำเนื้องานละเอียดมากกับน้องคนนี้แล้วก็บอกน้องว่านะคะถ้ามีคนสนใจน้องจอยรวมแชทเลยน้องจอยไปแชร์ inner น้องจอยมาแล้วน้องจอยรวมแชท3คนเลยกับพี่นะคะก็ได้รวมแชทมาประมาณ1 2 3 4 5 6 7ประมาณ7แชทนะคะบางคนก็เข้ามาโบกไม้โบกมือ พอเหมือนแบบเขาเคยเข้าคอร์สต่างๆมาบางคนก็มีไม่เอานะคะ7แชทนะคะ หรือบางคนก็ยังมีที่แบบยังไม่ได้น้องจ้าอุ๋ยน้องคนแรกเลยมีตัดสินใจที่แบบอยากได้อยากกินถามรายละเอียดครบบอกราคาแล้วเรียบร้อยปิดการขายแล้วนะคะ แต่ยังไม่โอนเงินทุกวันนี้3อาทิตย์ผ่านมาก็ยังถามอยู่อีกคือเขามีนิดที่อยากจะกินแต่การเงินเขายังไม่พร้อมนะคะแต่ว่าสำหรับน้องจอยเนาะเอ๊ก็ตั้งเป้าหมายมี4เซตนะคะแต่นะคะผลลัพธ์จาก10 Reborn 15 วันของน้องจอยนะคะทำให้น้องจอยนะมี Reborn นะคะทั้งหมด5เซตปิดราคาเต็มไปทั้งหมด1เซตนะคะที่ 28,000 นะคะปิด 24,900 นะคะแล้วก็ปิดราคา2เซต 50,000 ไปนะคะแล้วก็ อีกคนนึงนะคะก็คือเป็นสมาชิกนะคะเข้ามาแบบอยากทำธุรกิจด้วยเลยเป็นสมาชิกนะคะทำให้น้องเกิดรายชื่อใหม่ที่พร้อมแตกตัวนะคะทำกระบวนการฟิชโชโฟแบบเดียวกันกับน้องอีก1คนนะคะ แล้วก็ได้เซตท็อปปิ้ง1เซตไปนะคะทำให้น้องนะคะมีรายได้นะจากการค้าปลีกบวกระบบนะคะประมาณ 41,270 บาทเพียง15วันผลลัพธ์จากการแตกตัวจากการที่เข้ามา ตั้งใจทานนะคะเชื่อโค้ชคือน้องจะทำตาม step ที่เราบอกทุกอย่างเลยนะคะก็ หลายๆคนก็อาจจะได้เห็น Facebook น้องเนาะว่าหุ่นเปลี่ยนแปลงชัดเจนอย่างนี้นะคะคือขาเข้าจะเยอะแต่ทีเนี้ยเราก็จะเริ่มน้องแล้วว่าวันนี้เราต้องเป็นคนนึงนะคะที่ ทำการตลาดเชิงรุกแล้วนะคะเดือนนี้นะคะก็ปรับตัวเนาะพอน้องค่ะเปิดใจเริ่มมีรายได้น้องเปิดใจตั้งแต่น้องมียอดโอนเซตแรกนะคะ ให้ฟังก์ชันต่างๆโปรโมทเข้า intro นะคะรับเงื่อนไขเข้าทุก intro ทุกรอบประชุมขณะเมื่อวานนี้นะคะขับรถกลับบ้านหนองคายกรุงเทพหนองคายนะคะก็ฟัง on air ไปด้วยวันนี้นะคะก็เข้าเรียนรู้นะคะรอบบ่ายด้วยกันนะคะทำให้น้องนะคะ1เดือน15วันเนาะเรียกว่า15วันในการเข้ามาเริ่มต้นธุรกิจกับ Reborn นะคะน้องสามารถจบที่ตำแหน่งนะคะGarnet Manager ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะจาก1คนที่แค่เข้ามาทานสินค้าเฉยๆนะคะของเอก็จะมี1โมเดลประมาณนี้ค่ะเนาะ
โอ้โหสุดยอดการติดตามเลยครับนะครับน้องเอ นะครับติดตามจากน้องคนหนึ่งนะครับที่อยากเป็นผลลัพธ์จนวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่ามีทั้งรายได้ด้วย แล้วก็เติบโตมากๆเลยนะครับก็เป็นการเน็ตเมเจอร์ด้วยนะครับสุดยอดการติดตามพวกเราลองเอาเนื้อหาของ โค้ชเอนะครับไปใช้ในการติดตามคนใหม่คนหนึ่งให้กลายมาเป็นผู้นำแล้วก็ทำธุรกิจได้เลยนะครับ